สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าเนาะของการสร้างเรือนตัวนี้มาก็ผ่านไปห้ามื้อแล้วเนาะนี่ตอนนี้ก็สังเกตเห็นอยู่พุ่นนะหลังคาก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม้โครงฝาก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้นายช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเนาะว่าตอนนี้นี่นายช่างเพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือนายช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกก็สิสังเกตเห็นเนาะมื้อนี้มีสีช่างพี่น้องก็ตัวนี้ก็เป็นอ้ายของนางแพ้วเนาะอ้ายเพิ่นมาซอยมื้อนี้ก็ตอนนี้เนาะที่กำลังเฮ็ดอยู่ก็คือแปลงเป็นพืชเป็นสิว่าแนวใดบ่อนเป็นเตียงเนาะเตียงไว้สำหรับบ่อนหลับบ่อนนอนบ่อนอยู่ของอ่าสองสามแม่ลูกกันล่ะ
ลุงกู ลุงพี่ เฮล
กำลังอันน่ะตีไม้ตีนั่นแล้วก็จักหน่อยก็สิเอาเป็นพื้นใสเนาะกว้างเติบเนาะพี่น้องสำหรับเตียงนี่ก็สามสี่คนนี่นอนประมาณครึ่งนึงนี่ก็บ่หมดเนาะก็อยู่ได้สบายเลยเนาะถ้าว่าตัวนี้แล้วนะเทียบกับเพื่อนเก่าเพิ่นก็โอ้โทษพี่น้อง <laughs> บ่อยากบรรยะบรรยายเนาะใหญ่เติบใหญ่อีหลีอีหลอนี่แหละเนาะนายช่างเพิ่นก็แบ่งเวียกกันอย่างคักแน่เนาะสามคนไปแปลงอันนั้นส่วนอันนี้เป็นประตูเนาะพี่น้องกำลังแปลงโครงประตูเนาะแล้วก็ตัวนี้อ่าเป็น
เอาคือไทยแต่ว่าไม่เห็นแต่ในนี่อันนี้
พื้น พื้นพื้นพื้นที่ปูนั่นเนาะ
เอาไม้จากนี่
พื้นที่ไปปูอ่าเตียงตัวนั้นนะเนาะ
อ่าแม่หักสามีแม่หักอยู่พี่ดอก
มันตัวนี้แหละเนาะ ภาษาลาวเราเอิ้นว่าฟากเนาะ
มีลูกสาวแม่เลยแม่นี่เนาะ
แล้วก็หลังจากที่ว่าเพิ่นแปลงตัวนั้นแล้วแล้วก็สิมาเอาตัวนี้ล่ะอ่าเอาเอาตัวนี้นี่ไปใช้เนาะเป็นพื้นของมัน
เอ๊ะมาเปิดขึ้นมาเปิดเด็กนี่เนาะแม่น่ะมันเปิดอะไรนั่นโอ้น้องมันนั่นไอ้ไอ้มันแท้จะเตะเนาะ
งานพี่น้อง
เพื่อนพอได้เตียง
ก็นายช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกอย่างห้าวหันเนาะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ไปเป็นระยะระยะเนาะ
เพื่อนเท่าไหร่ อันนี้เด้อ เอ๊ะลูก
เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือพี่อ้ายของเพิ่นเนาะอ่าสบายดีกล่องจักบาทด้วย
อ้าว เจ้าสบายดี บ้านกันค่ำนี่แหละ
<laughs> อ่ะ ก็มื้อนี้ทางพี่อ้ายของนางแพ้วเพิ่นมาซอยเนาะ
โอ้นั่น
แต่ละมื้อหั่นเพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นหาก็ลุกแต่เวียกมามื้อวานนี้ก็มื้อนี้เพิ่นก็มาซอยเฮาเนาะ
คนฝากอ่ะหรือว่าพี่น้องอ่ะ พี่น้องก็มาช่วยเนาะ
บ่แม่น
อ่า
พี่น้องนะแบบ
เขา ไปอ่ะคน
อยู่อยู่ต่าง
เนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังตอกเหล็กอ่าจับไม้ตัวนี้นี่
ประเทศก็เห็นเขา
เจ้าของ
ตอกไปตอกไปจนสุดพุ่นแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมาตอกอ่าแถวนี้อีกแถวข้างกลางนี่แล้วก็ตอกไปตอกไปเนาะ
แล้วเขาเบิ่ง
คือปัญญา
ก็จนกว่า
เขาได้
มันมีความสุขนะ
มันสิแน่นจนกว่ามันสิมั่นแล้วก็จังสิเอาพื้นอยู่พุ่นมาใส่เนาะพี่น้อง
เอาคนมีความสุขนะ
ท่านนั่นแหละนี่น่ะ
ตัวนี้ก็คือเป็นโครงประตู
จะได้เข้าอกอะไรครับ อยู่พันเราพักเข้าก็ง่ายแหละเสี่ยงปัญหา
เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเป็นโครงของประตูที่ว่าเฮาสิอัดอ่าใส่ประตูนี่แหละเนาะ
โอ้ดี ใช่ใช่โอ้กันเพื่อมาฝึกแอบตลอดก่อน
มีประตูอยู่สองบอนนะพี่น้อง
ใช่ว่า
อ่ะ ตัวนี้อันนึงนะเป็นประตูเนาะตัวนี้
ถ้าพูดจะพาไปตกของ
แล้วก็อยู่พี่อีกอันนึงเนาะ ประตูมีอยู่สองด้านนะพี่น้อง อ่ะ
เรือดำพู
ตัวนี้อีกอันนึงเนาะเป็นประตูพี่น้อง สบายเนาะเวลาสิเข้าสิออกนี่ก็มีประตูสองด้านเข้าทางใดก็ได้ออกทางใดก็ได้เนาะพี่น้อง นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ปูอันนี้เนาะอ่าไม้อันนี้นี่
โอ้
ตอกเล็กตอกนั่นเรียบร้อยมาแล้วตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเอาฟากนี่เนาะ มาใส่อ่าอันอันนั้นอยู่นี่นี่นี่เนาะ ฟากเป็นพืชเอามาใส่กำลังเอามาใส่เนาะ ทางเพิ่นก็เอาฟากลงปูพื้นแล้วเนาะตอนนี้ บ่สุดเนาะตอนนี้ น่าจะได้ต่อเติมเพราะว่าตอนทำอิฐว่าคิดว่าว่าสิเฮ็ดให้มันอ่าทางลงเคิร์ฟนี่แต่ว่าเอาไปเอามาได้มาเฮ็ดทางยาวนี่เนาะ ตอนนี้มันก็เลยบ่สุด เพราะว่าเราอยากได้บอนอยู่ให้มันกว้างหน่อยนึง นะท่านผู้ชมอันนี้ก็กำลังอันน่ะติดประตู แปลงล็อกใช้เนาะ <laughs> ก็คือดังที่บอกไปประตูนี่สิมีอยู่สองเบื้องเนาะ ทางเบื้องนี้นี่อันนึง แล้วก็มีอยู่ทางเบื้องนี้อีกอันนึงเนาะ ตัวนี้นี่แล้วแล้ว อ่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังแปลงบอนอันลัดบ่ให้มันเข้ามากายอันนั้นเนาะ ก็ตอนนี้สิเป็นพื้นพื้นฟากบอนบอนไว้สำหรับนอนแล้วก็นั่งเล่นเนาะของ สามสี่แม่ลูกหั่นล่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะเฮือน เดี๋ยวไปเบิ่งทางฝั่งนั้นเนาะ ทางฝั่งนั้นจะเป็นเพิ่นกำลังสานฝา ก็ตอนนี้เวลาประมาณสักอ่า สามสี่โมงแลงเนาะ เฮาก็กลับมาอัปเดตมื้อหนึ่งเฮาสิได้ไปได้มาประมาณ สองสาม เทื่อเนาะต่อมื้อกันไปกลับเห็นเนี่ย นี่ อันนี้ก็คือเพิ่นกำลังสานฝา แล้วบ่สานฝามื้อนี้ <laughs> มื้ออื่นพุ่นแหละเนาะจังนี้แล้วนะ เพิ่นกำลังสานฝา บ้านเฮาเอิ้นฝาลายสองเนาะพี่น้องตัวนี้ ก็สิประมาณนี้ผู้นี้ก็สิเป็นคนตัดไม้ตัวนี้เนาะอ่าแทกแล้วก็ตัดแทกแล้วก็ตัดปะไว้สวน ผู้ที่อยู่ทางพ้นก็สิเป็นคนสานนะพี่น้อง แบ่งหน้าที่กันอย่างละเอียดเนาะ แทกแล้วก็ตัดแทกแล้วก็ตัดนะพี่น้อง ถ้าหากว่าบ่เฮ็ดแนวนี้มันสิบ่เสมอกันเนาะเวลาเราไปสาน โอเคนะท่านผู้ชมโตที่เห็นอยู่ทั้งพุ่นก็คือเฮือนอ่ามื้อนี้หั่นยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็สิประมาณมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อ เนาะ ก็น่าน่าน่าจะแล้วแล้วเนาะประมาณประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็น่าจะแล้วแล้วก็ยังบ่แน่ใจเท่านะว่าสิเป็นมื้อใดแต่เฮาก็ รอติดตามเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้นี่สานฝายังได้แต่น้อยเดียวเนาะ ได้แต่ฝาใส่ประตูนี่สองอันแล้วก็กับอันที่เพิ่นกำลังสานอยู่เพิ่นหันอีกอันนึงแล้วก็ ไปฮอดแรงก็น่าจะได้อีกประมาณอันนึงสองอันนี่แหละเนาะประมาณนั้นเพราะว่าสานฝานี่มัน ค่อนข้างจะใช้เวลาหลายหน่อยนึง สานฝานี่เป็นฝาไล่ซองอีกเนาะก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนึงค่อนข้างจะใช้เวลาหั่นแหละเนาะก็นี่เนาะเฮือนเฮือนเพิ่นเฮือนของอ่านางแพ้วเนาะก็ไกลๆละไกลๆสิสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องก็ดีใจแทนเพิ่นเนาะบ่ฮู้สิว่าแนวใดดีใจเนาะที่ว่าอ่าสามแม่ลูกเพิ่นสิได้เฮือนอยู่แล้วเนาะก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะสิมาอัปเดตให้ไปเป็นรายวันไปเป็นมื้อเป็นมื้อเนาะก็แนวใดก็ฝากติดตามกันต่อไปนะว่าเฮือนนี่อีกจักมื้อสิแล้วแล้วก็ยามใดเพิ่นสิได้มาอยู่เนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี